วันนี้ฮะชาลีภูมิใจเสนอ อินเวอร์เตอร์ เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์นะ เดี๋ยวจะให้ชมนะฮะหน้าตาอินเวอร์เตอร์ เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์จะเป็นอย่างไรนะฮะ และจะใช้อะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ฮะ อินเวอร์เตอร์ เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์ดูหน้าตาก่อนนะครับ
น่ากลัว
ดูดูดูหน้าตาคนทำก่อน
น่ากลัว
ชาลีพันไดชาลีบอเตอร์
ไม่เราทำทุกอย่าง
โอ้ยอลังการงานสร้างมากชาลีเอ้ย มีอะไรบ้างอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
เกะกะไหมดูแล้วเกะกะไหม
มันก็ดูดีไม่เกะกะหรอกยังมีพื้นที่หายใจอยู่นะครับ
อ๋อ
แน่นอนที่สุดหม้อแปลง
ก็เป็นอันนี้ อี ไอ
อี ไอ เหรอเอาคราวที่แล้วบอกว่า
ใช่
I love you
อันนั้นของอันนี้ของเหลือ
อ๋อ
เสียดายมันเขาเอามาติดให้เขาเถอะ
อันนี้เขาเรียก อี ไอ เหรอ
อี ไอ
ตัว E กับตัว I นะ
ครับ
อ่าและนี่เป็นอะไร เอ็ม พี พี ที ชาร์จว่าสองตัวเหรอ
เอาในระบบเจ็ดสิบสองโวลต์
อ๋อสองตัว
ใช่
แล้วนี่เป็นอะไรเนี่ยบอร์ดอะไรเนี่ย
บอร์ดอินเวอร์เตอร์นี่แหละการแปลงกระแสไฟออกมาสองร้อยยี่สิบโวลต์อ่ะ
บอร์ดอินเวอร์เตอร์ อ่าโอเคมา มามาอธิบายหน่อยที่มีอะไรเบเกอร์อะไรเยอะแยะเนี่ย
ตัวนี้มันตัวนี้มันใช้แบตหกลูกนะ
เอาเอา ฮะแบตหกลูก
ใช่
ในระบบเจ็ดสิบสองโวลต์เอาไปทางไหนได้บ้างเนี่ยดักมันเนี่ย
ใช่ ไม่เป็นไรดูนี่แหละ
ได้อะ
ไอ้นี่โซลาร์เซลล์เข้า
อันนี้นะโซลาร์เซลล์เข้า
ใช่เข้าปั๊บเราก็เข้า เอ็ม พี พี ที เนี่ยแยกชาร์จเอา
อันนี้อ่ะอันนี้โซลาร์เซลล์เข้าช่องนี้นะ
ใช่โซลาร์เซลล์ใช่
บวกลบนี่นะ
ใช่อันนี้แบตแบต
แบตแบตแบต
แต่ว่าถ้าเราจะก่อนจะส่งให้ลูกค้าเราจะทำเพจตรงนี้แหละ
ฮะ
เราจะเอาเพจมาเตะไปให้
อ๋อ อ๋อนี่แบตแบตนี่สาม เขาเรียกอะไร
คือเอ็ม
สามสามช่องเหรอ
สองช่อง
เอาแบตอะไรมา
คือเราจะแยกว่า โซลาร์เซลล์เข้ามาปั๊บไอ้ตัวนี้ชาร์จสามสิบหกโวลต์ต่อต่อแบตสามลูก
อ๋อ อ๋อ
ตัวหนึ่ง
ชาร์จสามสามสิบหกโวลต์
ใช่
ก็คือสามลูก
ใช่สามลูกอันนี้ก็สามลูก
สามลูก
ใช่เพราะว่าพวก เอ็ม พี ที ทั่วไปเนี่ยมันแค่สี่สิบแปดโวลต์เอง
อ๋อ
ไอ้เจ็ดสิบสองเนี่ยมันยังไม่มีมา
ครับ
มันก็มีแต่ราคามันแพง
อันนี้มีสี่สี่สิบแปดโวลต์ไม่เห็นเหรอเนี่ย ไม่ลงตัวไม่ลงตัว
ใช่ มันไม่ลงเราเอาแค่สามสิบหกก็พอ
เอาสามสิบหก
ใช่
เอาสองชุดเอา
ใช่สองชน
เอาเอาเอาแล้วไฟออกกันไหนนะ
นี่ไงสองร้อยยี่สิบเอซี
สองร้อยยี่สิบขวาสุดนะครับ
ใช่
อ่า
นั่นแหละ
เออ ขวาสุดเดี๋ยวนะพี่ยังงงๆอยู่ในแบตแบตเอ๊ะ
อันนี้แบตสองนี้
แบตหนึ่ง
สอง
สอง
ครับ
แล้วเนี่ย
อันนี้ไฟแบตจะเข้าตรงๆเลย
ฮะ
ไอ้ตัวนี้มันออกมาสามสิบหกโวลต์ตัวนี้สามสิบหกโวลต์
อ่า
เราจะไปเข้าแบตเนี่ยแล้วก็ก็ขนานแบตทั้งห้องเข้ากันเลย
อ่า
เราจะแยกชาร์จแต่ว่าไอเนี่ย มันจะไปรับเจ็ดสิบโวลต์จากแบตเลยตัวเนี้ย
อ๋ออันนี้เป็นตัวรับแบต
ใช
อันนี้ตัวอันนี้อันนี้ตัวชาร์จ
่ ตัวนี้ตัวตัวแยกชาร์จ
แยกชาร์จ
ใช่
อ๋อ
ตัวนี้รับจากแบตตรงๆเลยเจ็ดสิบสองโวลต์
หลังจากที่อนุกรมกันแล้ว
ใช่
เข้ามานี่
ครับ
เข้ามานี่ปุ๊บแล้วก็ไปแปลง
ใช่ตัวเนี้ยมันสามารถรับถึงเจ็ดสิบสองโวลต์ถึงเก้าสิบหกโวลต์
เขาอินเวอร์เตอร์ เจ็ดสิบสองถึงเก้าสิบหกโวลต์นะครับ
ใช่ แต่ว่า
แปลงออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์
เราปรับให้เหลือประมาณสักเจ็ดสิบสองก็พอ
เออปรับได้ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเวลามันช็อตเนี่ยมันจะตัดเอง
เอา เหรอ
ใช่มันเกินมันก็ตัด
เออ
ใช่
โอ้อลังการมากครับอินเวอร์เตอร์ เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์
อันนี้เปิดไอ้ได้สามตัวแหละ
อ่ะเออเดี๋ยวจะถาม
สามสี่ตัวแล้วนะขอให้ไม่แบตไอ้มัน
ตัวละ เก้าพัน บี ที ยู
หมื่นสองดู
หมื่นสองเหรอ
เก้าพันมันเด็กๆไป
โอ้โหเก้า อะไรหมื่นสองพัน บี ที ยู นี่ไม่กินกี่แอมป์อะซุปซุปโบ
โอ้
ประมาณ
ตัวน้องอ่ะประมาณแต่เวลาไปช้าก็เยอะแป๊บเดียว
ประมาณ หก เจ็ดแอมป์ได้ป่ะ
ตัวนั้นประมาณห้าแอมป์นั่นแหละเวลามันทำงานแล้วประมาณห้าแอมป์
อ๋อห้าแอมป์
ใช่เวลามันมีความเย็นเวลาสตาร์ทที่แรกมันก็หนักหน่อยแค่นั้น
ครับทำงานแล้วประมาณห้าแอมป์
ใช่
แล้วมันจะออกมากี่แอมป์เนี่ย
ตัวนี้สูงสุดเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าแอมป์
ตีสักยี่สิบ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
แต่ว่าต้องมีแบตดีๆให้มันนะ
แบตเนี่ยต้องร้อยแอมป์ขึ้นไปนะครับเจ็ดสิบสองโวลต์
สองร้อยนะสองร้อย
สองร้อยเหรอ
ใช่
อู้สองร้อยแอมป์ต้องใช้โซลาร์เซลล์เท่าไหร่ชาร์จชาร์จมันเนี่ย
ใส่แผง
ห้าร้อยสี่สิบวัตต์แปดแผง ทำเป็น กี่ string
ทำ สอง string สอง string สองชุดอะ
ก็คือ
ทำเป็นสี่ string ไปเลยสี่
เอาสี่ string string ก็สองสองแผงไง
string ก็ ใช่ ใช่ลองเอาชาร์จดู
ทำเป็นสี่ string
ได้
string ก็สองแผงนะ
ได้
ระบบเจ็ดสิบสองใช่ไหมล่ะ อ่าเนี่ยฮะ อ่าเห็นไอเดียไหมเนี่ย ใครใครอยากจะเปิดแอร์
ไม่ใช่ไอเดีย
เอ่อ
ขาย
ขาย ขายพร้อมขายครับอินเวอร์เตอร์ เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์ใช้กับแอร์ได้ เอ่อสามตัว หมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ
สามตัวสี่ตัวก็ว่ากันไปเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเราใช้แอร์
อยู่ที่แอมป์นะคำนวณที่แอมป์
ใช่
เออทีนี้มันก็ขึ้นกับ แบตแล้วครับที่จะเอามา เอามาครับแบบเขาเรียกมาชาร์จอะนะมาชาร์จให้มันเต็มอะกลางวันเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่
มัน เราเราทำเนี่ยระบบ ยี่สิบสี่เราไม่ทำนะ
เออ
เราทำสี่สิบแปด เจ็ดสิบสองเก้าสิบหก
เพราะว่าเพราะว่ายิ่งระบบต่ำว่าอัพเป็นสองร้อยยี่มันมันเปลืองนะ
แบตมันเสียง่าย
เออเปลืองเปลืองแล้วก็แบต
ครับ เวลาผมจะเชื่อมเลยผมจะรู้เลยนี่เห็นไหมเนี่ยผมรับเจ็ดสิบสองโวลต์นะเวลาผมจะใช้กับตู้เชื่อมอ่ะมันกระชากที่นั้นเท่าไหร่
แบตเสียง่าย อ่ะ เออ
ห้าสิบเจ็ดแอมป์
กระชากพี่นะตู้เชื่อมนะ
ไม่ใช่กระชากที่เราเชื่อมปื้อเลย
ปื๊ดไง
เจ็ดสิบสองโวลต์ เจ็ดสิบสองโวลต์ห้าสิบเจ็ดแอมป์อ่ะมันประมาณสี่พันวัตต์กว่า
เออ
แต่ว่าของเราเราประกายไฟเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแรงละลายทะลุเลย
ทะลุเลย
ใช่แล้วก็กล้าพูดถึงแล้วไงไอ้ยี่สี่
สีสี
สี่สิบแปดอ่ะมันดูประกายไฟมันไม่ละเอียดเท่าไหร่และหนาเนี่ยมันไม่ทะลุก็มันก็อย่างว่าเนาะ
อันนี้ประกายไฟนี่เขียวจนแสบตา
เพราะว่า
เหล็กทะลุไปเลย
แบตร้อยแอมป์
เจ็ดพันห้าร้อยวัตต์
ใช่เพราะว่ามัน แบตร้อยแอมป์สองร้อยแอมป์เนี่ยมันจะดึงมาเนี่ยแค่ตัวนึงแค่ยี่สิบแอมป์สามสิบแอมป์มันก็ไม่ได้เยอะอ่ะ
เออ
มันจะทำให้แบตเราอายุการใช้งานมันนาน
เออเออนะ
ผมไม่ใช่คู่เรื่องแบตนะแต่ว่าหลักการที่ผมทำมาทุกตัว ไม่ว่าอินเวอร์เตอร์ไม่ว่ามอเตอร์ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เห็นนะ
เออ ใช้ระบบไอ้โวลต์สูงๆดีกว่าแอมนะ
สี่สิบแปดโวลต์ขึ้นไป
สี่สิบแปดโวลต์ขึ้นไปสิบสอง ยี่สิบสี่ไม่ไหวแบตเดี๋ยวก็พัง
ใช่ เดี๋ยวผมจะ test รันถัดไปผมจะเอาสปอตไลท์สิบดวงหลอดละพันห้าร้อยบาทลองดูสิบหลอด
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูตอน test แต่วันนี้ยังไม่พร้อม test นะครับเพิ่งเสร็จ
ไม่ผมผม test มาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ขายไป
เออไม่พี่ไม่ได้เห็นนี่ อ๋อต้องมาเห็นกับตาเลยครับ
ไม่เดี๋ยวเห็นอีกรอบนึงเดี๋ยวผมจะซื้อไปสักผมจะทำเป็นชุดเลย
เออ
แบบห้องรูแล้วทำเป็นรถสามารถเห็นได้อ่ะ
รถเข็นได้แบตหกลูก
สี่เหลี่ยมอ่ะ
เอ้ยไม่แบตหกลูกสองร้อยแอมป์มันลูกเท่าไหร่วะ
ไม่ใช่เราเอาแค่ร้อยห้าสิบเอมก็พอทำเป็นสองชั้นเลย
อ๋อ
สองชั้นปั๊บแล้วก็วางเอ็มตอนข้างๆอ่ะเหมือน ยู พี เอส เหมือนตัวสำรองไฟอ่ะพูดง่ายๆอย่างเงี้ย
เออ อ่ะนะถ้าใครจะเอาอินเวอร์เตอร์นี่ฮะ เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์ไปเปิดแอร์ครับกลางวันเนี่ยโอเคนะกลางกลางวันนี่คือถ้ามีแดดได้อยู่แล้วนะ
ถ้า ถ้าใครอยากไปแบบว่า ยู พี เอส แบบว่าขนาดสัก สิบกิโลวัตต์เจ็ดพันห้าร้อยวัตต์ก็ถามไปเดี๋ยวจะทำให้มันเพิ่ม
ฮะเอายี่สิบเลย
ใช่อันนี้จะ
เอายี่สิบกิโลวัตต์เลยนะ
สิบยี่สิบ
อันนี้เริ่มต้นจาก เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์ก่อนนะครับ
ไม่ของเราก็ส่งไปให้ลูกค้าสองสามมาแล้วเนี่ย
อะไรแอบส่งไม่บอกพี่เลย
เอาพี่ก็ส่งไปบุรีรัมย์แล้วก็ไปเขมรไปพม่าเนี่ยโอ้
อ๋อไปคอมเมนต์นะ อ่ะทีนี้ถามว่าที่บอกเมื่อกี้ใช้กับแอร์สามตัวเนี่ยมันขึ้นกับแบตนะฮะถ้ากลางคืนเนี่ยวัดกันที่แบตเลย อ่าว่ามันจะจะพ้นคืนไหมผมว่าไม่พ้นหรอกนะเออ เออ
แต่ถ้าเอาไปตีเทียมแล้วมันก็ราคาก็สูงเนาะ
ใช่ใช่
มันดีๆก็มันงบประมาณแต่ว่าของเราเนี่ยเราเอาไปสองร้อยแอมป์ก็ได้วางไว้ห้องลูกอะผมมันก็ใช้ได้อยู่แล้ว
เราทำให้ได้ฮะแต่ว่าแบตเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องหามาเติมให้มันนะ
เดี๋ยวผมจะทำชุดให้ดูชุดหนึ่งอ่ะ
เออ
เดี๋ยวจะทำแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมเลย
ครับ
แมทวางสองชั้นอินเวอร์เตอร์อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เหมือน power supply อ่ะ
เออ
แต่ว่า power supply ตัวใหญ่
อืมอืม
สามารถใช้ได้ข้ามคืนให้ได้อ่ะพูดง่ายๆนั่นแหละ
เออเอาให้ข้ามคืนให้ได้ฮะ แต่ว่าตอนนี้ฮะไปเอ่อท่านที่จะเปิดแอร์กลางวันนะฮะเหมาะเลยนะตอนนี้เหมาะเลยนะครับถ้ามีแดดนะ
มัน มันไม่ใช่ชุดนอนนานะ
เออมัน
ชุดนอนกบ
คฤหาสน์ <laughs> ชุดนอนแบบว่าคฤหาสน์แล้วเนี่ย
ชุดนอนนาพี่เข้าใจไหมครับว่าชุดนอนนานะมีอะไรมันไม่มีแอร์ไม่มีตู้เย็นหรอกเฉพาะหลอดไฟตะเกียงอะไรอันนั้นเขาเรียกชุดนอนนาพัดลมตัวเดียว
เออ เออ ต่อไปนะต่อไปชุดนอนนานะครับทำทำห้องให้มิดชิดนะ
นาย อันนี้ชุดชุดนอนกรง
นอนกรุง นอนในบ้านในกรุงนะ ต่อต่อไปนะใครจะนอนนาไม่ต้องเอา
ใช้
อินเวอร์เตอร์คันเยอะไอ้มากสูงขนาดนี้ก็ได้นะ
ใช่ เขาเน้นเฉพาะพัดลมตัวเดียวเราไปแล้วนึงอ่ะถ้าว่านอนนานเนาะ
ไม่เผื่อเขาจะติดแอร์เอาวันหลังเอาแอร์เก้าพัน
โอ้ยถ้าว่าคนชาวนาเขาจะไปนอนไอในนาเนาะพี่
บี ที ยู เอาก็นอนเฝ้านาไงโซลาร์เซลล์ไงกลางวัน
ไม่เรา เราพูดถึงให้แบบว่าเฉพาะคนแบบว่าพองบประมาณก็พอประมาณ
เออเอาไม่ต่อไปอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์พอไหมนอนนานเนี่ย
มันมีเยอะแยะไปหมด
<laughs> เปิดแอร์กลางวัน
เราก็ทำให้หัวเขาได้เปิดตู้เย็นได้อะไรได้หมด
เออเออเอาเถอะ
ไอ้ไอ้เรื่องมอเตอร์เรื่องปั๊มนั้นอ่ะคือให้ใช้แผงแค่สองแผงก็พอ
อ่ะ ครับ
ชาวนาเขา
อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะไปดูอย่างอื่นแล้วนะฮะก็ให้เห็นนะว่าเป็นอินเวอร์เตอร์แปลงไฟครับจากเจ็ดสิบสองโวลต์เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะ
ดูมันจะ
เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์นะฮะ
มันจะเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่า
เออมันไม่เหมือนหรอกหน้าตาก็ไม่เหมือนแล้วนะ เออใช้กับแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ยสามตัวได้นะครับแต่วัดกันที่แบตนะ
มันดูทุกแบบ
กลางวันกลางวันนี่ไม่ห่วงหรอกครับกลางคืนนี่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะพ้นคืนหรอกนะ <laughs> บอกตรงเนี่ย
ต่อไปไม่มีปัญหา
อ่ะโอเคเดี๋ยวรอการทดสอบจากชาลีอีกทีนะครับ
เราจะคุยกันกับเราไปให้ดู
ครับครับ และนี่ก็เป็นนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์นะฮะเป็นระบบไฟเจ็ดสิบสองโวลต์นะฮะระบบไฟเข้าเจ็ดสิบสองโวลต์ ซึ่งก็ถือว่าใหญ่มากนะฮะ สำหรับใครที่จะอยากจะแปลงไฟเล็กๆน้อยๆฮะ สิบสองโวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์นะเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะ ก็เข้าไปดูที่ Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นำทางไว้ฮะ เป็นอินเวอร์เตอร์นะฮะ เล็กๆน้อยๆที่จะแปลงไฟมาใช้กับ งานไม่หนักมากนะฮะแสงสว่างหรือมอเตอร์เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยพัดลมอะไรเงี้ยนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ นำทางไว้ที่ คำบรรยายใต้คลิปนะฮะอย่าลืมเข้าไปดูไปชมนะครับ